สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธี เติมเงินเข้า แอปเป๋าตัง แล้ว ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ ในแอปเป๋าตัง เริ่มแรก เข้าไป แอปเป๋าตัง เมื่อเราเข้ามาแอปเป๋าตัง มันก็จะให้เราใส่รหัส ผมก็จะใส่รหัสก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจะเห็นรหัสผม ปึ๊บรอแป๊บหนึ่ง ใส่รหัสเสร็จแล้ว มันก็จะเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับ เช็คดูเงินเรามีเท่าไหร่ใน G Wallet เนี่ยครับ เข้าไปเช็คดูจะพอซื้อหวยไหม มีเงินอยู่ 45 บาท ไม่พอครับ ลอตเตอรี่ เขาขายในแอปเป๋าตัง 80 บาท เงินไม่พอ เมื่อเงินเราในแอปเป๋าตังเราไม่พอ เราต้องเติมเงินเข้าครับ เติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง เดี๋ยว เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนี่ครับ อันนี้โอนเงิน อันนี้เติมเงิน ผมจะเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ เมื่อเราเข้ามา หน้านี้แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ ผมจะไปบันทึก QR ของ แอปเป๋าตังครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ กรุงไทยนะครับ เพราะแอปเป๋าตังก็เป็นของกรุงไทยครับ เราจะเติมเงินเข้าไปซื้อหวยนะครับ เงินไม่พอเราก็กดตรงนี้ครับ เพื่อไปดู QR code ของเราฮะ เราจะได้สแกน กดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไป มาแล้วครับ มันก็ให้เลือก มันให้เลือกเลยครับ แอปกรุงไทยถ้าแอปกรุงไทยก็เราจะ เอาเงินจากแอปกรุงไทยมา หรือเติมด้วยตู้ ATM นี่ตู้ ATM แต่ผมจะ เติม ด้วย QR code นะครับผมก็นี่ QR พร้อมเพย์นี่ครับแล้วกดตัวนี้ เมื่อกดตรงนี้ QR ก็จะขึ้นมา เมื่อ QR ขึ้นมาแล้ว เราก็กดบันทึก QR ครับ ไว้สแกนครับ กดบันทึก นี่มีแชร์มีบันทึกเรากดบันทึกครับ บันทึก เสร็จแล้วเราก็เข้าไปดู ออกเข้าไปดู ออกจากแอปเราเข้าไปดู QR ของเรานะครับ ออกไปก่อน เมื่อเราออกมาแล้วเราก็มาดู ที่ แกลเลอรี่ของเราที่ห้องภาพของเรานี่ครับ ห้องภาพของเรา นี่ครับ มาแล้วครับที่บันทึก ที่เป็น QR code ของเรานี่ครับ แล้วผมก็จะ สแกน เมื่อบันทึกแล้วผมจะเอา เข้าบัญชีของผม นี่ครับในเครื่องนี้ มาสแกน QR ตรงนี้เพื่อเติมเงินเข้า แอปเป๋าตังนะครับ เมื่อเรา มี QR code แล้วเราก็ ผมจะ สแกนนะครับเดี๋ยวบอกให้ดู เอาบัญชีของเรามาสแกนจ่ายเพื่อเติมเข้าแอปเป๋าตังนะครับ สแกน แล้วก็ดู QR code มาแล้วครับแล้วก็ผมจะเติมเข้า40 บาทนะครับ เพราะในแอปเป๋าตังมีอยู่45 บาทไม่พอ ซื้อลอตเตอรี่มัน80 บาทผมจะเติมเข้า40นะครับ กด4 4 0ก็ชำระครับ กดชำระ บันทึกการโอน ก็เรียบร้อยนะครับผมเติมเข้าแอปเป๋าตังแล้ว40 บาทนี่ครับ โอน40เมื่อเติมเข้าแอปเป๋าตังเสร็จแล้ว ผมก็จะไปซื้อหวยนะครับตอนนี้ซื้อหวยในแอปเป๋าตัง ออกจากตรงนี้เข้าไปแอปเป๋าตัง ตอนแรกมีอยู่ 45 บาทนี่ผมเติมค่อย 40 เข้าไปดูเงินในแอปเป๋าตัง มันต้องมี 85 บาทนะครับ เข้าไป G-Wallet มายังเติมเข้าไป 40 มาแล้วครับ 85 บาท แต่ก่อนมันมีอยู่ 40 นี่ผมเติมเข้า มา 40 แต่ก่อนมันมี 45 ผมเติมเข้ามา 40 ก็เป็น 85 บาท เติมง่ายครับ วิธีเติมเงิน เข้า G-Wallet แล้วก็ สร้าง QR code บันทึก แล้วก็เอาแอปของเรา แอปไหนก็ได้ครับ ของธนาคารไหนของ อะไรก็ได้ บัญชีออมสินหรืออะไร เมื่อเรามี QR code แล้วเราก็สแกน จะสแกนเข้าไป ใน QR code ของ แอปเป๋าตังเพื่อเติมเงินครับ ตอนนี้ผมมีเงินแล้วผมจะไปเข้า แอปเป๋าตัง เพื่อจะ ซื้อลอตเตอรี่เลยครับ ก็เข้าไปบริการนี่ครับ บริการก็ มันจะมี 3 ตัว 6 ตัว ผมจะเข้าไปซื้อลอตเตอรี่กับ 6 ตัว ก็ อันนี้ก็สลาก สแกนซื้อสลากที่เราไปเขาไปขายเราซื้อเขาก็ไปสแกนเขาอันนี้ผมจะซื้อในแอปของผม ซื้อสลากดิจิตอลนี่ครับ กดเข้าไป ผมก็จะเลือกเอา ลอตเตอรี่ฮะ ตัวเลขที่ผม จะซื้อเราก็เลือกดูจะซื้อตัวไหน เลื่อนหาก่อนครับ มีเยอะแยะครับลอตเตอรี่ ถ้าเราซื้อตามที่เขาขาย มันก็จะ100 กว่าครับ เขาต้องเอากำไรแล้วคนเขาหาเดินขายครับ ถ้าไม่มีกำไรเขา ก็ไม่ทำกันครับ คนเรา ขายเราต้องมีกำไรถึงจะอยู่ได้ แต่รัฐบอกว่าให้เขาขาย 80 มันขายไม่ได้ครับ เขาต้องเดินไปเขาต้องมีปากมีท้องเขาต้องกินข้าวกินน้ำเขาต้องซื้อค่ารถค่าอะไรของเขาค่าเดินทาง เขาต้องขาย100 กว่าอยู่แล้วครับเขาถึงจะอยู่ได้ แต่ถ้าเราซื้อในแอปเป๋าตังเราซื้อได้ 80 บาทนะ 80 บาทตรงเลยอันนี้ซื้อได้ไม่มีการขึ้น ถ้าคนเขาเดินขายมันต้องเอากำไร ถ้างั้นคนเราก็คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกำไรครับ จะเลือกดูถ้าเราไม่มีตัวชอบก็เข้าไปร้านค้านี่ครับร้านค้า ซื้อในร้านค้าเนี่ย ร้านค้าก็เต็มหมดเลยร้านไหนดูร้านไหน ว่าดูร้านนี้ ดูร้าน จะซื้อร้านนี้หรือเปล่าดู ถ้าเราไม่ชอบร้านนี้เราก็ ไปร้านอื่น แล้วก็ออกไปร้านอื่น หาดูร้านไหนอะ ร้านนี้ลองดูร้านนี้ ดูร้าน ก็ดูตัวเลข ของลอตเตอรี่ วันนี้ผมจะซื้อสักใบหนึ่งมันงวดที่แล้วมันออกอะไรก็จำไม่ได้ ราคา80 บาท ตัวเลขก็สวยนะ งวดที่แล้วมันออกเลย4 4 1หรือ2 1 7 7ก็สวยนะ เราจะดูแต่ตัวหลังตัวหน้าก็มีฮะลอตเตอรี่ออกตัวหน้าตัวหลังดูตัวหน้าด้วยหน้าอย่างเงี้ย จะดูแต่ว่าตัวหลังตัวท้าย ตัวหน้า3ตัวก็มีครับ3ตัว ดูตัวหน้าด้วย เอาตัวไหนดีเนาะเอาไปร้านอื่นลองไปร้านอื่น ร้านรุ่งทวี อ๋อรุ่งทวีดีกว่าบางที โชคอาจจะมาจากรุ่งทวี หาตัวเลข44 61เอาตัวไหนดีล่ะ93 9 3 9 6 9 3มีแต่3กับ9 9กับ3อันนี้ก็8 2 3 3 6ลองไปร้านอื่นออกเลือกร้านอื่น ร้านเนี่ยล่ะร้าน แพทลอตเตอรี่ลองเข้าไปดูร้าน เผื่อมีตัวชอบ งวดที่แล้วมันออก21งวดนี้อัน31ดีไหมเนี่ย 69 33 69 44ดูตัวหน้าด้วยนะครับตัวหน้ามันก็มี3ตัวครับเดี๋ยวดูตัวหลัง ตัวหน้าก็มีเลข3ตัว เอาตัวไหนดีเนาะ ใกล้จะออกแล้ว เราลองไปร้านอื่นออกไปดูร้านอื่นดู พ่อพารวยลองดูเข้าไปดูร้านนี้พ่อพารวย บางทีพ่อจะพาเรารวย บางทีพ่อจะพาเรารวยดูเลขที่สวยครับ บางทีเลขไม่สวยมันก็ออกนะครับ เพราะเราซื้อวัดดวงดีกว่าเลขสวยๆบางทีเลขสวยที่เราชอบมันก็ไม่ออกกัน เอาตัวไหนอะ เลข36311 51488ตัวไหนดีแล้ว เอาตัวนี้ดีกว่า ผมจะเอาตัวนี้นะครับ 378762นะครับถ้าเราจะซื้อแล้วก็กดเลือกนะครับ เลือก ตรวจสอบสลาก ตรวจสอบสลาก แล้วก็กด ชำระเงิน นี่ครับ ชำระเงิน ผมเอาตัวนี้นะครับ ชำระเงิน ปึ๊บ ราคา80 บาทมาแล้วครับ ยืนยันการชำระนี่ครับ ก็เป็นว่าเสร็จต้องใส่รหัสก่อนนะครับ ใส่รหัสแอปของเรานะครับเดี๋ยวผมจะออกไปก่อนเดี๋ยวจะเห็นรหัสผมปึ๊บ ผมใส่รหัสของผมเรียบร้อย ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับถูกเครื่องหมายถูก ซื้อสลากดิจิตอล